<coughs> สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตต้นไผ่ที่ปลูกไว้นะครับ ว่าจะเริ่มออกหน่อ แตกกอบ้างหรือยังนะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเค มาดูต้นแรกนะครับผม อันนี้จะเป็นหน่อแรกที่เขาขึ้นมานะครับ เขาก็เริ่ม เป็นใบเป็นต้นละผมดูอีกทีว่ามีออกหน่อเพิ่มไหม มีลุ้นครับมีลุ้น อ้าวใช่เลยนี่นะครับ อ้าวมาแล้วครับผม มาอีกหนึ่งหน่อนะครับ นี่ โอเค มาดูต้นนี้อีกต้นนึงครับ อันนี้ก็เหมือนครับต้นสูงนี่คือจะเป็นหน่อแรกที่ออกไปนะครับ มาดู อ้าว มีลุ้นครับ เห็นมาแล้วหน่อสูงเลยเห็นไหมครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่ นี่ โหใช้ได้เลย นี่ครับ โอเคมาดูต้นหนึ่งต้นนี้เนี่ย จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่ออกหน่อนะครับ นี่ครับ โอเค ต้นนี้ก็จะ ยังเป็นหน่อยังไม่แตกใบมานะครับ เอามาดูต้นนี้ <laughs> ต้นนี้อีกต้นหนึ่งไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับ ไผ่กินหน่อ โอเคครับผม สวัสดีครับ